มาต่อกันเลยครับซิตี้นะครับ ที่เปลี่ยนที่แจ้งลูกค้าเปลี่ยนคอมนะครับ เนี่ยนะครับ อาการคอมแกนข้างในเนี่ยมันสึกแล้วครับ ก็แนะนำลูกค้าเปลี่ยนจะดีกว่า เพราะมันจะจบกว่าครับ ถ้าเรากึงอะไรเปลี่ยนใส่บูทมัน จะลามครับ ผมกลัวไม่จบครับ ก็เปลี่ยนคอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาดูความเย็นกันข้างในครับ ก็ฝ้าจับแล้วครับ เนี่ยครับฝ้าขึ้นเลยครับ เนี่ยเพิ่งสตาร์ทออกมานะครับ กรองแอร์ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ กรองแอร์แว็กเติมน้ำยาคอมใหม่ เปลี่ยนคอมแอร์นะครับ ลูกค้าก็โอเคครับ เชื่อใจครับ ถ้าเป็นลูกค้าประจำของผมเขาจะลูกค้าทุกคนเขาจะรู้ครับว่ามีอะไรคืนทุกครั้งครับ ไม่มีหมกไม่มีอะไรครับ รถใครมีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับ ส่งงานครับ